อะไรนะ
สวัสดีค่ะปานชล
สวัสดีครับ ผมนายบัญชนพิรุเสรีวงศ์ครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตการเล่น โรลเลอร์เบลดให้ทุกท่านได้ชมครับ ลักษณะการยืนของโรลเลอร์เบลดก็คือ นี่ครับ ยืนขาถ่างอย่างนี้ครับ สังเกตได้ขาจะสั่นเล็กน้อย พอไปวัดไปวาเขาได้ เล่นก็คือ บิดเท้าซ้ายแล้วก็ไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ นี่ครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ อันนี้คือ step แรกนะครับ ต่อไปก็ ไปไหนดีครับ
เอาความอ่ะ
เอาข้ามก่อนครับเดี๋ยวครับยังเวลา
เอา
เอาข้ามเหรอครับสักครู่ครับ
เอา
ระวังสายยาง ตากล้องครับหลบครับ
ครับ
ผมจะเข้าไปเบรกกับเพื่อนเราเรื่อง เปล่าเลยอันนี้ของแพงเอาอยู่กับตัวไม่ได้
ไว้
ทีมงาน ไม่เข็ด ไม่เข็ด ไอ้อันนี้เบรกอยู่เบรกอยู่ กี่นาทีแล้ว
1 นาทีกว่าเอง
ชนไม่เป็นไร
ไม่ความนาทีอ่ะ ไม่ความนาที
แกความดี เป้าคลาน
เป้าขาด
เป้าคลาน
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออุ้ยเป้าขาดจริงๆอ่ะใคร
เนี่ย เป้าคลาน
ยังไง เมื่อกี้มันยังบอกไม่คว่ำอยู่เลย สวยสวยสวย
แล้วเข้ากลางร่องมาดิ ขอจบการสาธิตการเล่นโรลเลอร์เบลดเพียงเท่านี้ครับ
ขอดูเป้าหน่อยเป้าขาด
เป้าคลาน
เป้าขาดมองไม่เห็น
พอแล้ว
ลง YouTube
จะไปเรียนยังไงวะเนี่ย ไม่ช่วยกูลุกหน่อยอ่ะไม่ช่วยกูลุกหน่อย